สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ กลับมาพบกับน้ำเช่นเคยนะคะ กับหัวข้อ Random Love Message นะคะ ที่จะใช้แค่ไพ่ข้อความเท่านั้น ไปดูความรู้สึกของเขากันว่าในเวลานี้เขาต้องการจะส่งข้อความอะไรมาถึงคุณเนาะ แต่ก่อนอื่นน้ำจะเช็คพลังงานให้เช่นเคยนะคะ เพื่อเป็นการดูนะว่าคลิปนี้เป็นของคุณจริงๆไหม มา แต่สามารถดูได้ทุกลัคนาราศีเลยนะคะ มันอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะเพราะฉะนั้นนะคะ อยากให้รับแต่คำทำนายที่ดีๆกลับไปเท่านั้นนะคะ หากได้สิ่งไหนที่ไม่ดีต่อใจอย่าเก็บไปคิดซีเรียสใส่ใจ ถือว่าเข้ามาฟังนิทานสนุกๆจากน้ำแล้วกันนะคะ มาเราก็จะไปเริ่มแรนดอมกันเลยนะ น้ำขอเปิดนะคะ หัวข้อโดยการใช้ไพ่ทาโร่นะคะ เพื่อไปดูว่าพลังงานของคนที่ต้องการส่ง message มาหาคุณเนี่ยเขาเป็นใครนะคะ ขอพลังงานของคนที่ต้องการส่ง message นี้มาถึงคนที่มาเจอคลิปนี้หน่อยค่ะ พลังงานของเขาชัดๆ3ใบ เขาคือใคร 5ถ้วยนะคะ Strength Reverse Strength Reverse พลังงานของเขาดูแบบ เหมือนผิดหวังเสียใจนะคะ เหมือนแบบเขารักคุณนะคะ ไม่รู้ว่าเสียใจเรื่องอะไร เดี๋ยวขอ clarify นิดนึงนะ จิตใจเขาแลแบบ อ่อนแอมากๆอะค่ะ ดูไม่ค่อยเข้มแข็ง ดูเหมือนเสียใจ สูญเสียความเป็นตัวเอง เสียของที่รักไป เนี่ย สิ่งที่เขารักที่สุดนะคะ มา น้ำขอขยายหน่อยว่าเขาเสียใจ อะไร ไหนดูสิ ขยาย5ถ้วยให้หน่อยค่ะ เสียใจที่แบบรักคนคนหนึ่งมากๆนะคะ แต่ มันมีเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น ขอขยายไปอีกค่ะ เหตุการณ์อะไรที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้ค่ะ สิ่งที่เขาเสียใจ อ๋อ เขาเสียใจนะคะ ที่เขาสูญเสีย Empress คนของใจไปนั่นเองนะคะ เขารักคนคนนี้มากเลยนะ น้ำขอขยาย1ถ้วยหน่อย 5ดาบ คนที่เคยมีปัญหากันนะคะ อาจจะมีการทะเลาะกันแล้วเงียบหายกันไป หรือว่ายังทะเลาะกันอยู่ ถ้าเขายังอยู่ในความสัมพันธ์เนี่ย น้ำก็มองว่าเขาเสียใจนะ เขาเสียใจที่เขาทำให้คนรู้สึกแบบ ผิดหวัง แต่ถ้าเกิดไม่ได้คุยกันแล้ว เงียบหายกันไปแล้วเนี่ย เขายังเสียใจอยู่เลยนะคะ เขายังคิดถึงคุณอยู่ อยากได้รับโอกาสจากคุณอยู่นะคะ มองเห็นอย่างชัดเจนแล้วว่าใครคือสุดที่รัก ใครคือคนสำคัญ ใครคือ Empress ของใจ นี่แหละค่ะ ลัคนาราศีธาตุที่ขึ้นมาเนาะ ก็จะมีลัคนาราศีสิงห์นะคะ เมษสิงห์ธนู มีนกรกฎพิจิก ลัคนาราศีเมถุน เมถุนตุลกุม จริงๆจะเป็นลัคนาราศีธาตุอะไรก็ได้ แต่ว่าพลังงานที่เปิดได้จะเป็นประมาณนี้นะคะ น้ำขอดูหน่อยนะว่าตัวอักษรนะคะ ชื่อของเขาคนนั้นมีอะไรบ้าง แค่นี้พอ ก็จะมีตัว Q นะคะ อาจจะอยู่ในชื่อเล่นชื่อจริงนามสกุลของเขาก็เป็นไปได้นะ ตัว Q ตัว V นะคะ ตัว E ตัว U นะคะ ตัว C ตัว F ตัว T นะคะ ตัว S มี S มาอีกแล้วนะคะ อาจจะมีชื่อเบิ้ลในชื่อของเขาด้วยก็ได้นะ มี Q มาอีกแล้วค่ะ O ตัว A นะคะ ตัว A แล้วก็ตัว U ประมาณนั้นนะคะ โอเค ทีนี้เราจะไปเริ่มแรนดอมข้อความกันเลยนะคะ ขอเปิดเรื่องที่ The Romance Angel 1 ใบ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณในเวลานี้คะ ที่คุณมาเจอคลิปนี้ คิดถึงเสียงของคุณมากๆเลย คิดถึง เขาคิดถึงคุณมากอะค่ะ เขาอยากพูดคุย อยากสื่อสารกับคุณด้วยหัวใจของเขานะคะ เขาอยากจะกระซิบรักข้างๆคุณนั่นแหละ เนี่ย เปิดหัวใจของคุณ อยากจะพูดในสิ่งที่เขารู้สึก สิ่งที่อยู่ข้างในที่มันลึกสุดๆของเขานะคะ ให้คุณได้รับรู้ อยากให้คุณได้รับรู้มันจริงๆเลย มาดูข้อความภาษาอังกฤษกันก่อนเลยนะคะ ขอข้อความจากเขาถึงคนที่มาเจอแรนดอมนี้ค่ะ เขารู้นะคะว่าเขาเป็นสาเหตุที่ทำให้คุณน่ะต้องเจ็บปวดกับตัวเขาอะค่ะ เขารู้ว่าเขาผิดนะคะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ แต่เขารักคุณโดยที่ไม่มีเงื่อนไขนะคะ เป็นความรักที่เหมือนกับบริสุทธิ์ใจ รักแท้ๆ น่ารักนะ <laughs> เขาอยากบอกกับคุณด้วยหัวใจของเขานะคะ ว่าคุณคือความรักที่บริสุทธิ์ใจ แป๊บหนึ่งนะคะ ข้อความไหนที่น้ำไม่อ่านนะไม่ค่อยแน่ใจ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง โอเค <laughs> เดี๋ยวเราเปิดหมดกันก่อนเนาะ โอเค โอเค เดี๋ยวน้ำจะอ่านให้ทีละข้อความนะคะ ใจเย็นๆนะ <laughs> ด้วยความไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษนะคะ ต้องมีตัวช่วยอย่างแน่นอน ข้อความนี้นะคะ เหมือนที่น้ำพูดเลย เขารู้ว่าเขาทำทุกอย่างพังลงนะคะ เขาเป็นคนทำ แล้วเขาก็รู้ว่าคุณเนี่ยคือสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ ที่เข้ามาในชีวิตของเขา ในเวลานี้กลับรู้อย่างหมดใจนะคะ แล้วเขาก็เฝ้ารอสัญญาณจากคุณเสมอมา รอการติดต่อ รอข้อความ รอแบบสัญญาณนะคะ ข้อความที่4 ไอ้ที่5นี้นะคะ เขาบอกว่าคุณได้เข้าใกล้เขามากกว่าที่ใครๆเคยเข้าใกล้เลยนะ คุณอาจจะได้อยู่ใกล้เขาในช่วงเวลาหนึ่ง ซึ่งเขาไม่เคยเปิดใจให้ใครเลย แต่เขาเปิดใจให้คุณนะคะ เขารู้ว่าเขาทำแบบล้ำเส้นกับคุณเกินไป ทำข้ามเส้นหรือว่าล้ำเส้นคุณ โอเค ต่อไปนะคะ เป็น ข้อความภาษาไทย ขอดูข้อความจากเขานะคะ ถ้าคนที่บล็อกกันนะคะ มีเกณฑ์ว่าเขาจะปลดบล็อกแล้วนะ เขาอยากปลดบล็อกคุณนะคะ ดูแลตัวเองดีๆนะ ผิดด้าน <laughs> เอ้า เราส่องโซเชียลเธอทุกวัน จับมือไว้ตลอดไปได้ไหม อย่าทิ้งกันนะ จบไปนานแล้วแต่ยังคิดถึงอยู่ทุกวัน ขอโอกาสได้ไหม เริ่มต้นกันใหม่นะ รอก่อนได้ไหม รอหน่อยนะ โอเคค่ะ ทีนี้นะคะ เราไปดูคำแนะนำของความสัมพันธ์นี้นิดนึงนะคะว่า ความสัมพันธ์นี้จะเป็นไปในรูปแบบไหนคะ ขอคำแนะนำหน่อย พกเครื่องรางติดตัว คำแนะนำของความสัมพันธ์ กฎแรงดึงดูด โอเค อีกข้อความหนึ่ง เร็วๆนี้ coming soon นะคะ โอเค คือที่ได้จากพลังงานหน้าไพ่เนี่ย น้ำรู้สึกว่าตัวเขาอยากจะพูดคุย อยากจะสื่อสารให้คุณได้รับรู้ถึงความรู้สึกภายในใจของเขาอะค่ะ ว่าเขาแบบคิดยังไง และนี่ก็จะเป็นข้อความจากเขา ช่วงนี้นะคะ หมั่นคิดในสิ่งที่ดี สร้างแรงดึงดูดที่ดีนะคะ เพราะว่ากฎของแรงดึงดูดเนี่ยมันแรงมากๆนะคะ ความคิดและ สิ่งที่เราปรารถนาจึงเป็นอะไรที่มันกระตุ้นได้ไว และมันก็จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ด้วยนะคะ น้ำขอให้ทุกคนคิดในสิ่งที่ดีนะคะ สร้างพลังงานบวกขึ้นมา เพื่อไปดึงดูดเรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ รวมถึงความสัมพันธ์นี้ด้วยนะ มันก็จะดีขึ้นนะคะ โอเค ทีนี้เราไปดูเพลงกันเช่นเคยนะคะ ขอดูเพลงของความสัมพันธ์นี้หน่อย อาจจะเป็นเพลงของคุณหรือของเขาก็ได้นะคะ เช็คกันนิดหนึ่ง หมอกร้ายนะคะ ของลิปตา เวลาค่ะ ของป๊อปปองกูล รักเหงาเหงาของฝนนภัสนะคะ I love you ของแนปอลีนค่ะ อีกเพลงหนึ่งนะคะ เหงาเหงาของอิง โอเค ต่อไปเป็นเพลงสากลนะคะ Shape of You นะคะ ลองฟังในฉบับแปลไทยดูเนาะ อาจจะเข้าใจความรู้สึกของเขามากขึ้นนะคะ Say Something ที่มันมีหลายคนมิกกันนะคะ ชื่อนักร้องน้ำเขียนไม่หมด แล้วก็ Beautiful นะคะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะ สำหรับ Random นี้นะคะ ขอทุกคนสมหวังในความรักนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย